มื้อนี้ก็เสนอเมนูตำปูม้าจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องปุ๊น้อย channel จ้า มื้อนี้จะมากินข้าวแลงนำกันจ้า ได้เมนูนี้มาจ้า มื้อนี้จะได้ตำปูม้าจ้า เป็นตำใส่ปลาร้าจ้า เป็นตำลาวเฮาเลยจ้า ยั่วๆ เลย บอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บมากจ้า ตำปูม้าสดๆ จ้า ไปซื้อเพิ่นมาจ้า ร้านนี้เนี่ย ของเพิ่นสดจ้า สดใหม่ แล้วก็อร่อยด้วย มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้กินตำปูม้าบ่พอ ได้อันนี้มาพร้อม ชอบกินปลาอันนี้จ้า ปลาแห้ง ปลาแห้งที่เพิ่นทอด หรือว่าย่างเนาะจ้า หอมๆ กับข้าวฮ้อนๆ นี่แซ่บมากเลย ตำปูม้าสดๆ จ้า นี่ เนื้อปูม้าหวานๆ จ้า บัดสิว่าพริก 4 เม็ดก็เผ็ดได้ เผ็ด รสชาติที่สั่งนี่ก็จะเป็นเปรี้ยวหวานจ้า แล้วก็สั่งเพิ่นนัวนิดหน่อยจ้า นัวปลาร้า แต่ว่าเป็นคนจะบ่ค่อยกินเผ็ดปานใด พริก 4 เม็ดก็เผ็ด เผ็ด มื้อนี้มานั่งกินข้าวคนเดียวจ้า สามีไปสีข้าว ติดภารกิจอยู่บ้านจ้า ข้าวหลาย กลับบ้านด่วนว่าซั่น แล้วมานั่งกินตำคนเดียว ปูม้าตัวใหญ่แบบนี้เลยเด้อจ้า ตัวใหญ่ๆ แล้วก็สดๆ กินไปกินมาก็เผ็ด ปูม้าเพิ่นสดจ้ะ กินกับขนมจีนจ้า แซ่บ ออกเปรี้ยวหวานแล้วก็จะออกนัวๆ ปลาร้า รสชาติที่ชอบกิน ก็ออกเผ็ดนิดหน่อยจ้ะ แซ่บๆ จ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องปุ๊น้อย channel แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวจะมาชวนกินข้าวแลงนำกันจ้า